ในอีกไม่เกิน 10 ปีข้างหน้า โลกที่คุณรู้จักจะไม่ใช่โลกแบบเดิมอีกต่อไป เทคโนโลยีที่สร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์กำลังค่อยๆ เปลี่ยนแปลงมนุษย์ จนในที่สุดเราอาจไม่ใช่เจ้าของอนาคตอีกต่อไป AI ที่เคยเป็นแค่เครื่องมือ เริ่มคิดแทนเรา ตัดสินใจแทนเรา และกำลังเรียนรู้ที่จะควบคุมเรา ข่าวปลอมจะสมจริงยิ่งกว่าความจริง ชุดอัลกอริธึ่มจะรู้จักคุณดีกว่าตัวคุณเอง และบางสิ่งที่คุณกลัว อาจกำลังถูกฝังไว้ในระบบ โดยที่คุณไม่รู้ตัว โลกอนาคตจะมีแค่ 2 ประเภทของคน คนที่ใช้เทคโนโลยี กับคนที่ถูกเทคโนโลยีใช้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์เมื่ออนาคตไม่ใช่ของเรา 18 ตอน 18 ด้านมืดของโลกอนาคต ที่คุณควรรู้ก่อนจะสายเกินไป